สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องวิถีชีวิตแบบบ้านนอกคอกนาครับ มาเบิ่งกะหล่ำครับกะหล่ำ <laughs> เมื่อนั้นถือฝนตายหมดเลยครับ มันเปื่อยมันเน่า เมื่อนี้บ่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 ถือฝน ปลูกรุ่นเพิ่น กำลังห่อครับกะหล่ำได้ ห้าสิบมือครับห้าสิบวันอายุห้าสิบวัน กำลังเริ่มห่อครับนี่ นี่ <coughs> เพิ่นก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งแหละเพิ่นถามมา ที่ว่า เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมท่านหนึ่งแหละครับ เพิ่นถามมาเพิ่นว่าอัน เพิ่นปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วคือบ่อนห่อเนาะเพิ่นว่ามียากอดยาห่อบ่เพิ่นว่าไอ้ยากอดยาห่อก็มีอยู่ครับถามเลยนำร้านขายยงขายยาเพิ่นนะ แต่ว่านี่ผมบ่ได้ฉีด ยากอดยาห่อเด้ครับ นี่กำลังห่อครับ มันมันบ่เป็นครับนะเห็นบ่ ฝน ฝนเห็ดเพิ่นนี่เหลือจากฝนแล้วเพิ่นนี่แหละมันนี่เหลือจากฝน ปลูกตั้งแต่เกี่ยว เกี่ยวเขาสิบห้าแล้วครับเกี่ยวเขาก็ข้อสิบห้าแล้ว ตัวนี้บ่เป็นบันไดครับ ก็มีสวนแก่มือใหม่เพิ่นเลยปลูกรุ่นสอง วันรุ่นสามมันจะลงฟูนไถฟันไว้แล้ว เบียร์กำลังใหญ่ กำลังห่อ ยางยามมาแรงยางหาหนอนนำครับ มีหนอน หนอนเพิ่นอยู่ใต้ใบเพิ่นดอก นี่นี่ มาครับนี่ห้างหนอนนี่ นี่วะ หนอนนี่นี่ครับขาที่บาดนี่ <laughs> วิธีขาหนอน เบิ่งง่ายๆเลยครับสังเกตเลยนี่ใบสวยๆนี่แม่นเลยครับ นี่ หนอน เห็นบ่ครับ นี่ ขา นี่ นี่แต่หนอนเห็นบ่ครับ ขา <laughs> ใบสวยๆนี่แม่นเลยครับเห็นบ่ ต้องขาด้วยครับบ่ขาเดี๋ยวเพิ่นเข้าไปหัวมันหัวมันก็สิบ่งาม ฉีดยาบ่ตายหรอกครับ มันมีหมองหลีหลายกระลำ กันกัดด้วยมือนี่แหละครับ เมียนเบิดครับนี่ใบสวยๆนี่ นี่ห้างเพิ่น กำลังห่อครับเนี่ยผมไม่ได้ฉีดยากอดยาหยังดอกนี่กำลังห่อ กำลังเริ่ม เริ่มห่อเขา ก็ช่วงนี้นะครับช่วงระวังหนอนเป็นที่สุด หนอนเพิ่นจะมักแห้งนะครับช่วงนี้ นี่ขนอนในโรงเห็นบ่นี่บ่ห่อเด้นี่ถิ่มเลยนี่ ยกโยนให้ปลา นี่ห้างเพิ่นนี่ห้างหนอนหลายครับ ยามมาแลงก็ได้มาย่างเลาะเบิ่งทีละครับต้องมาเบิ่งนี่ปลาบ่ได้ <laughs> กำลังงาม ไปห้าสิบมือ กะหล่ำห้าสิบมือ นอนทั้งหลายแห่งครับ นี่เบิ่งโลดปึ้ง นี่นอน คักแห้งนะวะ ศัตรูเพิ่นมีอันเดียวนี่นะครับศัตรูเพิ่นแล้วก็โรคเพิ่นก็มีโรคเปื่อยโรค โรคเน่า หากเน่าครับโรคเป็นเชื้อรา แต่หลักๆศัตรูเพิ่นก็หนอนล่ะครับ เบิ่งมันกินดิล่ะพูน กินใบมัน หนอนกระถูหนอน ตัวน้อยๆ ก็บ่น้อยแล้วครับ <laughs> คันปล่อยไว้ใหญ่แล้วคักดิ ถือกินเลยล่ะเหม็นๆแม่นเลย วิธีกำจัดหนอนของผม ผมว่า เพิ่นว่าฉีดยากระตายผมว่าบ่ตาย ฉีดจังได๋ฉีดยาเฮาถึงนี่ปั๊บ เพิ่นอยู่ทางใต้ใบ ตัวตัวนอนอยู่ใต้ใบ บ่ตายเลยครับ เอานอนได้ก็ดี มันก็สิบ่เสียหาย เสียรากก็บ่เท่าใดดอก คันบ่มีฝน เพราะว่าหนึ่งแล้วเราบ่ได้รดน้ำเปียกรดเปียกแห้งก็ผิด ผมรดน้ำนี่ผมรดมือเป็นมือเด้ครับนี่เหี่ยวผมค่อยรดนะว่าง่ายๆบางเทื่อก็สองมื้อค่อยรดเทื่อหนึ่งก็มี เบิ่งดินผมที่แห้งๆ อัน ม่วนนั้นมันตายครับ ตายมันหึมฝน พวกที่เหลือนี่มันรอดฝนล่ะ ลกมันนั่นก็สิลกลกทิ่มนะครับลกลกไปให้ปลากิน เทลงสาให้ปลากินปลาเลี้ยงปลานิ่นปลาตะเพียนเฮา ก็เลยสิแก่มือใหม่ปลูกกันละในคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปก่อนหน้านี้แต่พอได้เคยเบิ่ง ปลูกแล้วแล้วตอนสามพันต้นต้นนี้มันจะได้ประมาณห้าพันครับ หาถึงหกพัน ไถแล้วปั้นแล้วเรียบร้อยรอเบียร์ใหญ่ก็ปลูก สุดท้ายก็แค่นี้ครับผมขานอนก่อน สวัสดีครับ